เย้เย้ ในที่สุดย่าดาวก็ได้เห็นดวงตะวันแล้วพี่น้องเห็น นี่ครั้งแรกของปีจ้ะพี่น้อง ย่าดาวในสุดย่าดาวก็เห็นแหละ ใช่ไหม เห็นตะขี่มันนี่คือเก่า เห็นนั่นนั่นดวงตะวันเห็น yes sir yeah โอ้ยพี่น้องดีใจกับย่าดาวไหมจ้าย่าดาวเห็นดวงตะวันแล้วในที่สุดย่าดาวก็เห็นแล้วจ้า เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยดีใจหลาย ใครดีใจก็ย่าดาวเด้อจ้าดวงตะวันย่าดาวได้เห็นแหละ ในที่สุด ย่าดาวก็ได้เห็นแล้วดวงตะวันครั้งแรกของปีนี้ หลังจากไม่เห็นดวงตะวันมา2 เดือนกว่า คนอื่นเขาเห็นได้นะพี่น้องไม่ใช่ไม่แอบจำไม่ใช่นั่นแต่ย่าดาวเพิ่งได้เห็น นี่ย่าดาวก็จะออกไปรับเพื่อนไปซื้อกระดูกหมูอ่อนจ้ะ ตื่นมายังนะแปรงตะฟันล้างตะหนาวิ่งไม่ได้กินไหลถือน้ำมากินนี่ เพราะว่าหมูเอกระดูกอ่อนมีจ้ะ ก็เลยชื่อนั่งรถออกมารับเพื่อนมารับยายจุ๋มไปเอากระดูกอ่อนหมู ซื้อกระดูกอ่อนหมู ของอันนี้เพื่อนเป็นเออะไรล่ะจ้ะพี่น้อง เห็นก็ต้องรีบลูกก็ต้องข่าวก็ต้องรีบไปซื้อจ้ะพี่น้องคนไทยก็ทำงานที่นั่นเขาลงเฟซ ตอนนี้เราก็ออกมารับเพื่อนจ้ะรับยายจุ๋มแหละ เข้าไปไม่ถึงรถเลยยายจุ๋มออกมาข้างนอก ออกไปซื้อกระดูกอ่อนหมูกันแล้วก็ยายไปส่งเอากระดูกอ่อนหมูใส่ รถเสร็จแล้วก็ได้ ไปส่งยายจุ๋มที่ทำงานโรงแรมของโรงพยาบาลอีกจ้ะ วันนี้เราก็มาซื้อหมูกระดูกอ่อนได้ละจ้ะ นี่กระดูกอ่อนหมู
ไข่หนูคัสตาร์ดด้วย
นี่จ้ะ
เอาถ่ายคัสตาร์ดนะอ้อยบอกถ่ายคัสตาร์ดด้วย
มาเด้อซื้อกระดูกอ่อนหมูจ้ะมาซื้อกระสาวอ้อย ไม่กล้าถ่ายนานจ้ะพี่น้องตอนนี้เราก็ซื้อได้แล้วจ้ะพี่น้อง ยายจุ๋มหามไอเอามา จ้ะเราซื้อกระดูกอ่อนหมูเรียบร้อยแล้วจ้ะ จกลังมาเลย เป็นไงจุ๋ม จ้ะ ซื้อกระดูกอ่อนหมูจ้าตอนนี้เรากลับเรารีบยายจุ๋มที่ไม่ทันงานพี่น้อง ยายจุ๋มที่ไม่ทันงานต้องรีบเอาของไปไว้บ้านยายจุ๋มเราก็ที่ได้ ไปทั้งมันจุ๋ม
ไปที่ละ
เอามานี่แหละ <laughs> หาที่จอดรถจ้ะ
สูง
เร่งรีบ ที่ถ่ายในร้านค้าก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายแล้วจากคุณปู่แกเป่ามันจิ้นแกไม่ค่อยให้ถ่ายพี่น้อง ที่ถ่ายเด็ดคิดเด้อ <laughs> จุ๋มไอ้จุ๋มจะ
มาหาปูจ้ะพอดีลุง
แกแยกไว้แล้วของแก
ไอ้ที่ป้าเดี๋ยวคน หูดาวเวท
อันแกจ่ายก็ แยกไว้ อันที่ป้าฝากเธอซื้อก็อยู่กับเธอนั้น <laughs> พี่น้องมีผัวป้ามันกินก็ยากแก โอ้
หอบลงแล้วสิยากกว่านี้
เฮ้จ้ะ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราก็จะออกจาก ที่จอดรถใต้ห้างแล้วจ้ะใต้ทุนห้างแหละ ลงห้างโคแอนเดี๋ยวจะพากันมาซื้อกระดูกอ่อนหมู ถุงนึงก็โลกว่าพี่น้องโลละ19 คอนจ้ะแต่ก็โลกว่า จะทางกลับบ้าน ไปส่งยายจุ๋มเอาของเอาบ้านเจ้าของไม่มีตู้แช่จิฝากบ้านเพื่อนกันไว้ก่อนจ้ะ นี่คือห้างยักษ์ตานี่ เราก็จะมุ่งหน้ากลับไปส่งยายจุ๋มแล้วก็เอาหมูเอา กระดูกอ่อนหมูแช่แข็งไว้แล้วก็จะไปส่งยายจุ๋มที่ทำงานโรงแรมของโรงพยาบาลต่อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้รถกระติดไฟแดงเช็คเบบแต่ไรตูดกันอยู่มันติดค้างขึ้นลง นี่จะห้างยักษ์ตาจ้าที่จอดรถ นอร์เวย์กระติดไฟแดงเป็นเด้อจ้ารถ <laughs> ตอนใหม่ๆเนี่ยมีติดเลยเดี๋ยวนี้ติดมาละ
เดี๋ยวป้าประมาณ
ไม่ไปป้าไม่ไปดอก จ้ะพี่น้องย่าดาวไม่ไปจะให้ดูว่าเขาเอาของลงไปกัน ทางมันเดินลำบาก ย่าไม่กล้าเดินไป เอากระดูกอ่อนไปไว้บ้านยายจุ๋มจ้ะ กระดูกอ่อน ย่าดาวไม่ เอาไปดอกลื่น เฮ้ยเฮ้ยพอจิกดิ หาถุงเอาถุงมาไม่ทัน <laughs> ลื่นปลืดเลยแหละ ลื่นคักลื่นแน่คนไทยคนนึงก็ลื่นล้มปากเกินวัดอยู่ ไปโตน่ะไปเลย
ทางวิโซอะไรก็ไอ้ทำดีครับทำคำว่าพูดดี ทำวิโซไอ ทำคำว่าพูดดี
เอาแต่ถุงมาให้คุณปู่ขึ้นก่อน รีบจะรีบยายจุ๋มรีบไปทำงานไม่ทันงาน ไปช่วยกัน ตอนนี้ก็เอาหมูกระดูกอ่อนหมูไปไว้บ้านเพื่อนกันเสร็จแล้วจ้ะที่ไปตรงยายจุ๋มที่ทำงานจ้ะ โรงแรมของโรงพยาบาลข้างบ้านย่าดาวเองจ้ะโอเคเนาะจ้ะเนาะไปต่อกัน ถนนก็ลื่นลื่นเด้อพี่น้องลื่นคักลื่นแน่
เรื่องค่ะที่
จ้ะ ลื่นคักกระแทะถนน นี่ต้อง ความลื่น
เพราะว่าคือ
โลบมาจุ๋มเชื้อละอินโลบเขาเชื้อละ
โลอยู่ถ้าขานั่นนะเพราะเป็นหยังเลยย
ยะโลบ โลบถึงลงยาโลบโลบ
อยู่บ่โลบ่ได้เชื่ออินโซเชียลอื่น
จ้ะพี่น้อง ครับมาส่งยายจุ๋มหนาโรงพยาบาลแล้วจ้ะ ตอนนี้อยู่โรงแรมหนาโรงพยาบาลแล้ว
ก็คือ
ยายจุ๋มไปแล้วจะวิ่งเข้าโรงพยาบาลแล้ว อันนี้รถกระถอยลังจะกลับ บ้านคันนี้ก็เชิญละกันเนอะ อันนี้มาส่งยายจุ๋มยายจุ๋มไปแล้วคุณปู่กำลังถอยรถกลับหลังจ้ะ หาทางกลับบ้าน ซักกินดูว่าเชื่อละเดี๋ยวตอบเปียกกูดา <laughs> จุ๋มกำลังวิ่งไปอยู่เลยพี่น้องมัน เนี่ยวิกันรีมันสต็อปเปียดา จุ๋มเลอะเปียกอีนึง จ้ะ กลับไปแล้วกลับบ้านที่นี่ เวลากลับ บ้าน ตอนนี้ก็ไปส่งยายจุ๋มเสร็จแล้วแล้วก็ มุ่งหน้ามาทางยักษ์ตาขาออกจะกลับไปบ้านย่าดาวอวยจะมาหาทางถ่ายดูแสง ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จ้ะ ดวงอาทิตย์ ในที่สุดย่าดาวก็ได้เห็นดวงอาทิตย์แล้วจ้ะ อีกร้านอาหารร้านขายดอกไม้จ้ะ เรามาทางนี้ร้านขายดอกไม้นี่ เพื่อจะมาถ่ายดวงอาทิตย์อาจจะไม่เห็นเขาเริ่มบังก็ได้ นี่แหละจะคือบรรยากาศของ วันศุกร์ที่ 29 มกราคม ปี64จ้ะ นี่คือวันแรกที่ของย่าดาวจะได้เห็นดวงอาทิตย์ แต่คนมันขึ้นมาเป็นอาทิตย์เป็น10 วันแล้วก็ไม่รู้เลยจ้ะแต่ว่าย่าดาวไม่ทันได้เห็นนะคะ มีวันนี้ย่าดาวได้เห็นย่าดาวมันอยู่บ้านอยู่ฝั่งตะวันออก เขาสูงจ้ะมันก็เลยไม่ได้เห็นนะคะแต่คันอยู่แถบนี้เขาก็จะเห็นแต่ตอนนี้ก็บ่าย 1กว่าแล้วแสงอาทิตย์ก็ลงแหละ นี่จ้ะก็จะได้เห็นแค่นั้นแหละวันนี้จ้ะว่าเขามันจะตกรับขอบฟ้าไอ้บังเองนั่นแหละจ้ะ นี่นะคือบรรยากาศ นอกเมืองย่าดาวไปเนี่ยก็ ทุ่มเซยย่าดาวอยู่นี่แหละจ้ะแต่ว่าออกขับออกรอบเกาะรอบ นี่อยู่ประมาณนี้ จ้ะ ป่าไม้ป่าเขาลอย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 อยู่นี่แหละนี่น้ำทะเล นี่คือน้ำทะเลจ้ะ เห็นขีดตะวันอยู่แต่ว่าดวงตะวันเริ่มไม่เห็นแหละ นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละพี่น้องชีวิตต่างแดน คนอยู่คนไทยไกลบ้านจ้ะ พอเห็นตะวันขึ้นนี่จีดีใจหลาย หน้าย่าก็จะบวมหน่อยนะจ๊ะเพิ่งตื่นนอนข้าวน้ำยังไม่กินเลย เห็นน้องเขา คนไทยเขาขาย ทำร้านอยู่ร้านขายของนั่นแหละจ้ะ ลงเฟซบุ๊กว่ากระดูกหมูอ่อนมาแล้วก็ ตื่นได้ก็แปรงตะฟันใส่เสื้อผ้าออกมาเลยจ้ะข้าวน้ำก็ยังไม่กิน แล้วก็ไปรับยายจุ๋มแล้วก็เอาซื้อเสร็จแล้วก็ไปส่งของยายจุ๋มแล้วก็ ส่งยายจุ๋มที่ทำงานโรงแรมของโรงพยาบาลจ้ะก็มานี่แหละ มันก็ในหน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่จ้ะคือบรรยากาศ รอบเมือง ตอนนี้ตะวันก็ ต่ำลงภูเขาแล้วจ้ะ นี่แหละพี่น้องชีวิตต่างแดนจ้าคนไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวันก็จะประมาณนี้แหละ ได้เห็นก็จะดีใจจ้ะ ก็ได้เห็นแสงตะวันกันนี่ก็ได้เห็นแวบนึงก็ชื่นใจ แต่บอกซ้ำอีกกันเนาะจ้ะเผื่อคนมาดูทีหลัง คนอื่นก็เห็นมาหลายวันแล้วจ้ะแต่ย่าดาเพิ่งเห็น คลิปนี้ก็ จะไว้แค่นี้เด้อจ้าพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้าขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุก การติดตามทั้งผู้เขามาคนเขามาใหม่คนเก่าเนาะจ้าเนาะ โอเคจ้ารถกระท่อนจ้าสวัสดีจ้า รถกระท่อนกระแท่น
ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอด้วยจ้าขอบคุณที่ กดไลค์กดติดตามและกด สั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของย่าดาวเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เข้ามาดูคลิปเก็บเห็ดตกปูตกปลาของย่าดาวได้เด้อจ้าขอบคุณจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า